The Impossible Job รูเบน อโมริม คุมแมนยูมาเกือบ1ปีเต็ม แต่เขายังไม่เคยพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะในลีก 2 นัดติดต่อกันได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว หลังชัยชนะเหนือเชลซีที่แสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ และสปิริตที่แฟนบอลรอคอย ความหวังก็ถูกจุดประกายขึ้นอีกครั้ง แต่ความหวังนั้นก็พังทลายลงอย่างรวดเร็ว ในเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ด ฝันร้ายเริ่มต้นตั้งแต่นาทีที่ 8 และภายในเวลาไม่ถึง 20 นาที อีกอร์ ติอาโกก็พังแนวรับปีศาจแดงไปถึง 2 ประตู ทิ้งให้ผู้จัดการทีมได้แต่ส่ายหัวกับความผิดพลาดเดิมๆ ที่แก้ไม่หาย แม้เบนจามินเชสโกจะจุดประกายความหวังด้วยประตูแรกในสีเสื้อยูไนเต็ด แต่โอกาสทองที่จะตีเสมอก็หลุดลอยไปเมื่อบรูโน่ แฟร์นันด์สสังหารจุดโทษพลาด สุดท้ายเกมจบลงด้วยความพ่ายแพ้ 3-1 นี่ไม่ใช่แค่การแพ้หนึ่งนัด แต่มันคือภาพสะท้อนของปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น หลังทุ่มเงินเสริมทัพไปกว่า 236 ล้านปอนด์ ทีมเก็บได้เพียง 7 จาก 18 คะแนน สถิติของอโมริมคือ ใช้ชนะแค่ 9 นัดจาก 33 เกมในพรีเมียร์ลีก ข้อมูลสถิติเชิงลึกหลังบ้านอาจจะดูดีขึ้น แต่สถิติเดียวที่สำคัญที่สุดในสนามคือ ผลการแข่งขัน ซึ่งมันย่ำแย่จนน่าสังเวช เก้าอี้ของเขากำลังร้อนขึ้นเรื่อยๆ และเกมต่อไปที่จะเจอกับซันเดอร์แลนด์อาจเป็นอีกหนึ่งบ่ายที่น่าอึดอัดสำหรับเขา คุณคิดว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ปัญหานี้อยู่ที่ตัวรูเบน อโมริม ทัศนคติของนักเตะ หรือนี่คืองานที่เป็นไปไม่ได้ หรือที่สื่อนอกเรียกว่า